รายการแกะรูปหนังฟังเรื่องเล่าวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องจอมขมังเวทอีกคนหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช ผมพยายามดูไล่ชงแล้วไม่มีใครเคยนำประวัติของผู้ชายคนนี้มาเล่าให้พี่น้องได้ฟัง ผมเชื่อเหลือเกินว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่สุดยอดเป็นจอมขมังเวทในจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกท่านหนึ่งก็ว่าได้ ถ้าท่านสนใจอยากฟังก็มาฟังกันเลยครับ ถ้าเราขับรถจากสวนผักตรงมาทางนาพลูนี่ ในระหว่างนุ่นเส้นนี้ก็ระหว่างทางจะมีตลาดตลาดหนึ่ง ที่เขาเรียกกันว่าลาดเสาธง เมื่อย้อนกลับไปเมื่อหกสิบเจ็ดสิบปีที่แล้วนี่ก็ ในตลาดนี้ก็เจริญรุ่งเรืองมากไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายที่มาขายกันเต็มหมดส้มนาวปลาสดเนื้อหมูชาวบ้านที่บริเวณใกล้เคียง ตำบลนั้นตำบลนี้ก็ต้องเอาของเอาสินค้าที่ตัวเองปลูกสัตว์ที่ตัวเองเลี้ยงมาขายกันที่ในตลาดเสาธงแห่งนี้เลยครับ กลางตลาดนี่ก็จะมีน้ำลูกหนึ่งเส้าไม้มากฝากไม้เพ่ยมุงจากแล้วก็มีหม้ออยู่คนหนึ่งที่ให้ชื่อว่าหม้อดับ หรือบางคนเด็กๆจะเรียกว่าทวดดับฐานมีลูกศิษย์ลูกห้ามากมายบางคนก็เรียกว่าอาจารย์ดับ ทวดดับนี่แกเป็นจอมขมังเวทไสยเวทไสยศาสตร์นี่คือที่สุดแต่ท่านมีอาชีพของท่านก็คือเป็นหมอยาอยู่ในตลาดเคยเจ็บพุงเคยเจ็บหัวก็จะมาหาทวดดับ ใครเป็นโรคอะไรทวดดับรักษาให้ได้หมด
เออ ทวดดับเออฉันเจ็บพุงนี่น่าว่าตกข้าว
ทวดดับพอได้ยินพนันก็ช่วยได้ดาดหนังสือพิมพ์และพลาขู่ใจของฐาน จะมีรากไม้นี่ตั้งอยู่รอบน้ำเต็มเม็ดสับนูอิดสับนี้อิดใส่ดาดหนังสือพิมพ์ใส่ใบนั้นเข้าไปนิดแล้วห่อห่อเอาอีตัวนุ้ยบาทหนึ่งเคยเป็นโรคอะไรมาทวดดับให้ทั้งหมดรูปร่างและการแต่งกายของทวดดับนี่ก็ฐานเป็นคนที่ตัวใหญ่สูงร้อยแปดสิบกว่า ผิวนี่ดำมืดเลยครับหนุ่งผ้าถุงหนุ่งสรงผ้าผาดบาพื้นเหลียวเบกปลาปลานี่เป็นปลาที่สุดยอดมาก ไม่มีใครในลาดเคยเห็นอาจารย์ดับ หลับปลาสักคนที่แต่ไม่ตามใจดุนเท่าน้อย แกซับทีเดียวขาดเม็ด แกเป็นจอมขมังเวทลูกศิษย์ลูกหามาเรียนมากมายหลากหลายทีนอกจากลูกศิษย์ลูกหาชาวบ้านที่มาเรียน วิชาจากทวดดับนี่ก็จะมีหมอจากสถานที่ต่างๆอยากจะมาลองของกับทวดดับว่าไอ้หมอดับนี่มันจะแหน่สักแค่ไหน วันหนึ่งในวัดเสาธงหรือว่าวัดเท่าที่ชาวบ้านเรียกกัน ก็มีงานรื่นเริงต่างๆมากมายมีมโหรสพนั่งตะลุงมโนราทวดดับนี่ก็ไปนั่งดูนั่งตะลุงอยู่และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมีบุรุษหกคนเดินมาที่หน้าโรงหนังแล้วก็ตะโกนว่า ไอ้ดับคนน้อยที่มันเป็นหม้อในลาดเสาธง ไอ้ดับคนน้อย กูอยากให้รู้ว่ามันแน่จริงไหม ทุกคนที่นั่งดูหนังตะลุงก็เงียบ นายนั่งที่ได้ยินเสียงผู้ชายที่ตะโกนหน้าโรงหนังก็เงียบอยู่ๆทวดดับก็ยกขึ้น แล้วพูดว่ากูนี่แหละไอ้ดับมึงมีอะไรหกคนนั้นไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงก็เข้ามารุมชกต่อย มีอาวุธติดไม้ติดมือมาด้วยบางคนนี่ก็พกอาวุธติดตัวมาด้วยแต่แปลกไม่ว่าจะเป็นมีดไอเชียงเป็นอาวุธต่างๆที่ถือติดมือมาด้วยไม่สามารถทำอะไรให้ระคายผิวของทวดดับได้เลยเมื่อระหว่างที่ต่อสู้ชุลมุนวุ่นวายก็มีผู้ชายร่างเล็กคนหนึ่งในกลุ่มหกคนนั้น ทวดดับนี่จับได้ผู้ชายคนนี้มาเป็นอาวุธจับข้าสองข้า แล้วฟาดไปที่ผู้ชายอีกห้าคนจนหกคนนี้จนจนหกคนนี้จึงยอมกราบทวดดับ ข้อขมาแล้วก็ลากลับไปชาวบ้านที่นั่งดู การสู้รบกันอยู่นี่ก็รู้สึกเฉยๆเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าทวดดับนี่สุดยอดแต่หกคนนี้มันเป็นใครมาแต่ไหนที่มาลองดีถึงที่นี่ อยู่ได้ไม่กี่วันก็ ขณะที่ทวดดับนี่แกกำลังเตรียมยาอยู่ที่บ้านก็ปรากฏร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหมอมีวิชามาจากเขมรแล้วตะโกนดังๆที่หน้าบ้านทวดดับว่าคนไหนไอ้หมอดับกูอยากจะมาลองวิชากับมันหน่อยได้ข่าวว่าวิชามันดีทวดดับนี่แกก็ทำไม่สนใจได้เพราะว่าแกกำลังเตรียมยาเพื่อจะรักษาคนแต่ผู้ชายคนนี้ก็พูดท้าทายไล่คำ จนทวดดับนี่แกก็เดินลงมาจากน้ำแล้วเดินไปหลังบ้าน หลังบ้านทวดดับนี่จะมีกอกำอยู่โกหนึ่ง น้ำนี่ไม่ต้องกลัวเลยพี่น้องครับแต่ทวดดับแกคนไม่ใช่เสื้อแล้วก็ไม่ใช่เกือกไปถึงทวดดับแกเป็นลากก็กำมาทางกอเลยครับโดยมือเปล่าๆของแกเนี่ยต่อหน้าหม้อขมิ้นคนนั้นแล้วแกเอาเท้าของแกที่ไม่เคยใส่เกือกเลยทั้งชีวิตเนี่ยเหยียบก็กำกอนั้นที่หน้าบ้านของแก ต่อหน้าหมอเขมรจนทำให้กลายเป็นผงเม็ดเลยครับก่อกรรมทั้งกอหมอเขมรคนนั้นพอเห็นพนันแล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็เดินทางกลับไปเลยโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรมาก อย่าว่าแต่คนนอกคนแถวนั้นก็ลองดีครับทานก็เคยมีมีผู้หญิงคนหนึ่งเคยดูถูกว่าทวดดับนี่มิ่นน้ำไม่อาบทวดดับนี่ปีหนึ่งแกจะอาบน้ำสองหนแกจะอาบในคลองเสาธงแห่งนั้นเลยครับ บางคนนี่ทำท่าขยะแขยงต่อว่าทวดดับเด็กอายุเพียงสิบสี่ปีมาดูถูกทวดดับพนันแล้วทวดดับแกก็พูดขึ้นว่ามึงขึ้นกรุงเทพไปเรียนให้จบได้เจ้าคอยลบมาเป็นเมียกู ภายหลังผู้หญิงคนนั้นไปเรียนมาจนจบจริงแต่ก็ไม่เคยมีแฟนต้องลบมาเป็นแฟนทวดดับจริงๆครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่แปลกทุกปีนี่ทวดดับแกต้องขึ้นเข้าไปหายา แต่ถ้าพอแกมาหายาแล้วคนที่ว่าเจ็บป่วยในช่วงที่แกไม่อยู่ก็ต้องมารักษาต้องมาถามแกก็เลยตัดสินใจ เอาดินเจ็ดป่าช้ามาปั้นเป็นรูปแกเองเอาไว้อยู่ในกระต๊อบน้ำของแกนี่เลยครับปั้นเอาไว้ แล้วตู้นี่ก็ไม่ล็อกคนนี่ที่ไม่รู้ว่าทวดดับไม่อยู่มาถึงก็ ตะโกนเรียกทวดดับรูปปั้นนั่นก็ค้านขึ้นว่าเออ ทวดดับเออ
พันพลื้อเลววันนี้ทวดดับเดี๋ยวหนังข้านอยู่เออเออหรือว่าแกไม่บายเออเข้าไปเลยแกสักเดียวว่า
พอเยี่ยมตู้เข้าไปเล่ รูปปั้นจากดินเจ็ดป่าช้าที่หนังแข่งข้างอยู่นั่นก็ค่อยๆหันคอมาแล้วก็พูดว่าเออเออเช้านี่ตกใจแล้วก็วิ่งขี้แตกเหี่ยวผ่านไปเลยครับจนภายหลังทวดดับกลับมาที่บ้านแล้วนี่ก็รูปปั้นนี่มันยังค้านไม่หยุดแกก็ทุบทำลายทิ้งโดยตัวแกเองนะครับพอแกคุมวิชาแกไม่อยู่เหมือนกัน ลูกศิษย์ลูกหาของฐานมากมายครับหญิงศิษย์เอกเนี่ยเขาว่าแกชื่อหมอสุกปืนยาวสมัยก่อนเนี่ยครับปืนลูกซองนี่ ถ้าตั้งลงบนโต๊ะนี่หมอสุกเอามือเปล่าๆของแกรีดเนี่ยเขาว่าเบนเป็นสังซี่เลยครับนั่นคือศิษย์เอกทวดดับวันที่ทวดดับฐานตายนี่ก็แกจะเดินแบกปลาอยู่ในลาดเนี่ยครับชาวบ้านถามแล้วต้นไปไหนทวดดับแกว่าแกไปตาย เคยถามมันแล้วต้นไปไหนทวดดับกูไปตายกูเลยแล้วฐานก็เดินไปวัดวัดหนึ่งในอำเภอลานสกาไปนั่งสมาธิใต้ต้นไม้แล้วก็ เสียชีวิตไปเลยครับแล้วก็สั่งลูกศิษย์กับลูกไว้ทุกๆคนว่าเคยอย่าเผาพอพอจะกลับมาเผาตัวเอง อีกร้อยสิบสี่ปีจะมาในรูปซัมมาเนนต้องขอบคุณเรื่องราวดีๆจากพ่อเฒ่าที่เล่าไว้ก่อนตายพ่อพ่อเฒ่าผมคือศิษย์ข้างแคลอีกคนหนึ่งของทวดดับแม่ผมนี่เกิดในครอบครัวของหมอพี่ ที่พ่อเฒ่านี่เรียนวิชาทวดดับ ถ้าใครอยากฟังภาคสอง คอมเมนต์มาเลยครับ